สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ท่านนะครับผมวันนี้มีบอนสีที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่พี่ค่าจัดส่งเนาะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทแต่ถ้าสามต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดนะครับ มาเริ่มกันที่ต้นนี้ครับพี่อ่าไม้ป้ายสวยเศรษฐีเงินล้านครับพี่กระถางห้านิ้วนะกระถางห้านิ้วไม้ป้ายไม้ป้ายเศรษฐีเงินล้านจากต้นนี้แบ่งที่สามร้อยบาทครับพี่พี่นี่ป้ายสวยป้ายเจ็บออกมาเลยนะเศรษฐีเงินล้านครับเศรษฐีเงินล้าน อ่าถ้า มันเป็นไม้ต้นเดียวกับปราสาททองครับพี่คือต้นนั้นอ่ะมันจะเป็นไม้ที่ผ่าแผงมาจากต้นนี้คือเขาจะไม่ป้ายนะพี่จะไม่ป้ายสีแบบนี้เนาะ นี่เขาเขาจะเรียกว่าปราสาททองแต่ถ้าป้ายแบบนี้เขาเรียกเศรษฐีเงินล้านนะพี่เศรษฐีเงินล้านเนาะแบ่งที่สามร้อยบาทจ้ะหน้าสวยๆกันเลย มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรนี่หน้าสวยๆกันเลยมณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่พี่สามร้อยห้าสิบบาทแล้วหน้าเขียวชมพูหรือจะเป็นหน้าแดง นี่หน้าแดงชมพู นี่สามร้อยห้าสิบบาทใช่กันจ้ะมณีล้อมเพชรนี่ฟอร์มละล้นแล้วนะฟอร์มละล้นกระถางสีแล้วพี่ นี่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะมณีล้อมเพชร สามร้อยห้าสิบนะครับต้นนี้สีเลิกงามจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วไซส์ใหญ่ครับพี่แบ่งที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทป้ายมาแล้วทุกใบไม่มีหลุดจ้ะสีเลิกงามนะสีเลิกงาม นี่ ไซส์โตไซส์โตครับพี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนาะป้ายเหลือง สวยๆเดี๋ยวเม็ดสีเขาจะมาตอนโตนะพี่ตอนแบบโตเลี้ยงมาโตเต็มที่เนาะจะมีกัด เม็ดสีแดงป้ายเหลืองแจ่มสวยมากครับพี่สีเลิกงามชื่อดีมีมงคลครับพี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจากตอนนี้ ด้านนี้เป็นโวคาโน่ครับโวเคโนโวคาโนโวเคโนภูเขาไฟร้อนๆที่สวยพร้อมเสิร์ฟจากสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่โวเคโนด่างนะ สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่โวเคโน ด้านนี้เป็นไม้ใหม่ขอนำเสนอจ้ะชื่อว่ารัศมีฟ้าครับพี่รัศมีฟ้าไม้ด่างชมพูหน้าหวานหน้าสวยจ้ะ รัศมีฟ้าสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่พี่สี่ร้อยห้าสิบบาทฟอร์มสวยด่างเทพกันเลยรัศมีฟ้าไม้ใหม่มีดแรกนะจ๊ะไม้ใหม่มีดแรกเนาะ นี่ทั้งส่วนพึ่งผ่านะจ๊ะรัศมีฟ้านะพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทหน้าสวยๆว้าวๆกันเลยจ้า ถัดมาด้านนี้เป็น ดารานพรัตน์จ้ะป้ายดึกป้ายสวยดารานพรัตน์ต้นนี้แบ่งที่สี่ร้อยบาทจ้ะสี่ร้อย สี่ร้อยดารานพรัตน์นะ สี่ร้อยบาทครับพี่พี่สี่ร้อยบาทป้ายลึกป้ายสวยป้ายแจ่มเลยสี่ร้อยบาทอ่ะต้นนี้ drop ลงมาขายตามหน้าไม้จ้ะต้นนี้ให้สามร้อยห้าสิบครับพี่พี่สามร้อยห้าสิบเนาะสามร้อยห้าสิบอ่ะ สวยสวยแต่สวยรองสวยรองลงมาแล้วกันอ่าสามร้อยห้าสิบสวยจึ้งขึ้นมาสี่ร้อยจากตัวนี้ดารานพรัตน์นะครับผมดารานพรัตน์เนาะ แบ่งหน่อดีไหมแบ่งหน่อแบ่งหน่อลูกไม้แยกหน่อครับพี่เป็นลูกไม้ต้นแม่เป็นลูกไม้เมล็ดแล้วผมก็เอามาแยกหน่อต้นแม่คือต้นนี้ครับพี่นี่เนาะเขาจะด่างกระดูกชมพูอมม่วงแบบนี้อันนี้คือจริงๆผมมีรูปตอนถ่ายหน้าเต็มอยู่นะพี่เนาะถ้าอยากดูส่งเดี๋ยวให้ให้ดูเดี๋ยว add ไลน์ดูกันได้เดี๋ยวให้ดูไลน์ได้เพราะว่าตอนนี้แม่แม่เขาซุด ผ่าไปแล้วแล้วก็แยกหน่อไปอ่ะอันนี้คือกำลังตั้งฟอร์มใหม่เนาะต้นแม่ครับพี่นี่จะด่างประมาณนี้ จะด่างประมาณนี้หน้าสวยพี่หน้าสวยกระดูกสวย หน้าสวยกระดูกสวยกระดูกกระดูกออกม่วงเลยกระดูกม่วง กระดูกม่วง เม็ดม่วงแล้วก็มีความด่างอ่ะอันนี้เป็นไม้หน่อนะพี่กระถางห้านิ้วนะไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อแบ่งหนึ่งพันสองร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทไม้ม่วงไม้ม่วงเออลูกไม้แยกหน่อนะจ๊ะลูกไม้แยกหน่อเด้อ ด้านนี้เรนูนครด่างจึ้งจึ้งฟอร์มสวยๆจ้ะเรนูนครเรนูนครต้นนี้แบ่งที่สองร้อยบาทจ้ะสองร้อยบาทเรนูนครนะ ด่างจึ้งจึ้งว้าวๆกันเลยด่างจึ้งว้าวๆกันเลยนี่เรนูนครฟอร์มกระถางห้านะครับพี่ฟอร์มกระถางห้าเนาะสองร้อยบาทแล้วก็มีต้นนี้ นี่หลอดหลอดแจ่มมากหลอดแจ่มมากหลอดแจ่มโบ๊ะออกมาเลยจ้ะสองร้อยบาทนะเรนูนครครับพี่เรนูนครเนาะอ่ะ ด้านนี้เป็นบัวสวรรค์ครับพี่บัวสวรรค์กระถางห้านิ้วป้ายแจ่มๆทุกใบนะจ๊ะถ้าไม่ป้ายจะเป็นบัวหิมะไม่สวยจ้ะต้องป้ายชมพูแบบนี้เนาะใบกลมๆป้ายชมพูชื่อว่าบัวสวรรค์ต้นนี้ อ่า แบ่งที่สามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาทบัวสวรรค์นะครับบัวสวรรค์สามร้อยบาทนี่กระถางห้าฟอร์มสวยๆกันเลยจ้ะป้ายทุกใบแจ่มๆไม่มีหลุดไม่มีหลุดนะ ตัวนี้เทวาสุวรรณครับพี่เทวาสุวรรณเนาะเทวาสุวรรณ เทวาสุวรรณสามร้อยห้าสิบบาทครับผมสามร้อยห้าสิบบาทไม้ใหม่จากครูปอผู้ อ่าให้กำเนิดก่อเกียรตินะพี่นี่ผสมต้นนี้ออกมาชื่อว่าเทวาสุวรรณครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบบาท หน้าสวยๆกันเลย แล้วก็มีต้นนี้ เทพสายลุงจ้ะเทพสายลุงสองร้อยบาทนะพี่ต้นนี้เนาะไอ้ไม่ได้หรอขออภัยขออภัย อ่าเทพอักษราเทพเทพเหมือนกันนะพี่เป็นบอลกาดเนาะชื่อเทพเทพเหมือนกันอ่ะเทพอักษราเทพอักษราจ้ะสองร้อยบาทสองร้อยบาทนะ เดี๋ยวไปดูทางทางด้านนู้นกันบ้างครับพี่ดูทางฝั่งฝั่งกันบ้าง ด้านนี้เป็น อ่า <coughs> เอาไม้เก่ากันบ้างไหมอ่ะต้นนี้ต้นนี้ครับพี่ นี่สายพระเนตรจ้ะสายพระเนตรสายพระเนตรเริ่มกัดสีมาแล้วนะผมกระถางห้านิ้วเนาะเริ่มกัดสีมาแล้วสวยๆนี่สายพระเนตรสายพระเนตรสามร้อยบาทครับผมสามร้อยบาทสายพระเนตรนะครับสายพระเนตร นี่โตมาสวยมากครับพี่ใช้คำว่าสวยมากสายพระเนตรนะสายพระเนตรแล้วก็มีตรงนี้ อีกต้นหนึ่งครับพี่มีต้นหนึ่งกำลังจะกัดสีจากสายพระเนตรสามร้อยบาทนะครับผมฟอร์มใหญ่ๆกันเลยด้านนี้เป็นเท้าหิรันพนาศูนย์ป้ายแจ่มจริง กระถางหกเบิ่มเบิ่มครับพี่กระถางหกเบิ่มเบิ่มเท้าหิรันพนาศูนย์หน้าแดงแป๊ดเลยหลอดใหม่ก็แดงนะจ๊ะ หลอดใหม่ก็แดงก็ป้ายเนาะเท้าหิรันพนาศูนย์ต้นนี้ขอแบ่งอ่า สองร้อยบาทจ้ะสองร้อยบาทเท้าหิรันพนาศูนย์ต้นนี้นะพี่กระถางหกนิ้วใหญ่มากใหญ่มากกระถางหกกระถางหก นี่เท้าหิรันพนาศูนย์หลอดแดงออกมาเลยสองร้อยบาทครับพี่ต้นนี้สองร้อยบาทเนาะ อ่ะแล้วก็มีตรงนี้เป็นไม้แยกหน่อเศรษฐีเมืองเพชรครับพี่ เศรษฐีเมืองเพชรนี่ใบใหม่ด่างเหลืองจากใบใหม่ด่างเหลืองมีทั้งด่างขาวนะใบเก่าๆด่างขาวแล้วมีใบใหม่ล่าสุดด่างเหลืองออกมาจะเป็นไม้หน่อด้วยต้นนี้แบ่ง อ่าสองร้อย ห้าสิบบาทจ้ะเศรษฐีเมืองเพชรนะครับพี่เศรษฐีเมือง เศรษฐีเมืองเพชรเศรษฐีเมืองเพชรสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ หน้าสวยๆเม็ดสีแจ่มๆ ตรงนี้เป็นลูกไม้ผ่าอ่ะแล้วก็ มี <coughs> มีตรงนี้อีกต้นนะพี่เนาะสายพระเนตรสายพระเนตร สายพระเนตรมีตรงนี้อีกต้นหนึ่งอ่ะ แล้วก็มี มหาชัยจ้ะมหาชัยมหาชัยป้ายแจ่มฟอร์มกระถางห้า สวยๆผมยกให้ดูเนี่ย ฟอร์มนี้เลยครับพี่มหาชัย มหาชัยสามร้อยบาทครับพี่แจ่มมาก ต้นจริงผมบอกเลยว่าสีสดมากเขียวตัดแดงแจ่มๆครับพี่มหาชัยสามร้อยบาทจากฟอร์มกระถางห้านิ้วฟอร์มกระถางห้านิ้วสีสดจริง สีสดจริงนี่แล้วก็มีตรงนี้ต้นหนึ่งให้มีสวยๆกันเลยจ้ะมหาชัย สามร้อยบาทนะจ๊ะมหาชัยหน้าสวยๆกันเลยป้ายแจ่มๆจ้า ฟอร์มเดียวกันนะครับพี่สองต้นนี้เนาะกระถางห้านิ้วได้ไปเลยกระถางห้านิ้วต้นใหญ่ๆเลย ตอนเช้าๆนี่ก็อาจจะแบบว่า คุยแบบช้าๆ slow slow motion อยู่นะครับพี่เพราะว่าอิ่มข้าวแล้วตอนนี้ <laughs> เพราะเป็นพอดีเลยมี มีพี่ๆในคอมเมนต์มาบอกว่าให้ ให้พูดช้าๆแล้วช้าๆหน่อยพอดีเลยครับพี่กำลังอิ่มข้าวเช้ามายืงมากตอนนี้จะหลับ อ่ะ ด้านนี้มีอะไรกันบ้างเอ่ย โอ้เจออะไรเนี่ยต้นใหญ่ นี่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  พญามุจลินครับพี่เริ่มกัดสีมาแล้วพญามุจลินฟอร์มสวยเลยอ่ะยกให้ดู นี่พญามุจลินพญามุจลินสวยมาก สามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาท นึกว่าหมดรุ่นไปแล้วนะพี่มีมาหลงอยู่ตรงนี้ ต้นหนึ่งเนาะน่าจะหมดแล้วจริงๆหรือเปล่า มาเปิดเจอตรงตู้นี้ปกติขายทางนี้ไปเหมือนกันพี่ประมาณสักห้าหกต้นเนาะตอนนั้น เมื่อหวังช่วงเดือนที่แล้วอ่ะมีมาแบ่งต้นนึงจ้ะสามร้อยบาทพญามุจลินนะพี่พญามุจลินนะถ้าเหลือต้นเดียวหมดแล้วหมดเลยรอพามาอีกนานอ่ะ เริ่มกระสีแล้วจากพญามุจลินสามร้อยบาทต้นนี้เทพคีรี บอลกาบป้ายจ้ะป้ายแจมๆเทพคีรีเทพคีรีนี่ใบใหม่แจ่มจึ้งออกมาเลยเทพคีรี เทพคีรีแบ่งที่สามร้อยบาทครับพี่พี่ฟอร์มใหญ่นะกระถางห้านี่พอ ใหญ่พอพญามุจลินเลยฟอร์มกระถางห้าเช่นกัน นี่เทพคีรีจ้ะป้ายสวยสามร้อยบาทครับพี่สามร้อยบาทเนาะเทพคีรีอ่าฉายาเขาชื่อว่าเทพแห่งขุนเขานะครับพี่เนาะ อ่าเทพคีรีคีรีที่แปลว่าเขานะครับเทพคีรีเทพแห่งขุนเขาสามร้อยบาทตรงนี้เป็นพญาดำรงราชานุภาพใบมันเงามากพี่ดูอันนี้แดดยามเช้านะพี่ ดูความสะท้อน อ่าสะท้อนแสงแดดคือใบเขาเป็นอย่างนี้นะผมไม่ได้ฉีดเลยนะพี่ไม่ได้ฉีดนะใบคือธรรมชาติมากเลยเป็นใบมันเงาสะท้อนแสงแดดแบบนี้นะพี่สวยๆเลยสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ พระยาดำรงราชานุภาพไม้ป้ายเขียวแดง ใบมันเงาวิ้งวิ้งครับพี่สวยมากสวยมากด้านนี้เป็นเทพบรรพตจ้ะเทพบรรพตบอลกาบ กัดชมพูมาแล้วยิ่งแก่ตัวกว่านี้ยิ่งเลี้ยงเต็มฟอร์มยิ่งชมพู เข้มกว่านี้นะพี่ชมพูหวานสวยกว่านี้นะครับพี่อันนี้คือขนาดขนาดไซส์นี้ยิ่งหน้ามาแล้วนะเทพบรรพตครับพี่ เทพบรรพตสองร้อยบาทจ้ะสองร้อยบาทเทพบรรพต นี่หน้าสวยๆมาแล้วหน้าสวยๆมาแล้วอ่า ด้านนี้เป็น บัวกันหาจ้ะใครชอบหน้าเทพๆจริงแบบนี้เอ้ยแบบว่าพี่ไม่ชอบด่างน้อยด่างน้อยมันแบบ ยังไงอ่ะมันไม่ค่อยสวยโดนใจใช่ไหมจัดด่างเยอะแบบนี้ครับพี่อ่าบัวกันหาสองร้อยห้าสิบบาทครับหน้าเทพๆด่างว้าวๆครับพี่แต่หน้าแบบนี้แนะนำให้เลี้ยงในตู้นะครับพี่ในตู้อบเนาะหรือในพวกกระโจมตะกร้าใส่ถุงอบนะครับพี่เนาะเพราะว่าถ้าเลี้ยงข้างนอกโดนแดดน่าจะขิดครับพี่ <laughs> อันนี้น้องอยู่ในตู้นะครับน้องอยู่ในตู้เนาะ แล้วก็นี่อาเศรษฐีเมืองเพชรหน้าสวยๆจ้ะเศรษฐีเมืองเพชรใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นละสี่ชั้นละสี่หันนะอ่ะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะเศรษฐีเมืองเพชรเดี๋ยวโตมาจะด่างเหลืองครับพี่เม็ดแดงเม็ดใหญ่แจ่มมาก อ่ะเม็ดแดงเม็ดใหญ่แจ่มมากด่างสวยตอนเล็กด่างขาวเดี๋ยวโตมาจะด่างเหลืองจ้ะเดี๋ยวจะด่างเหลือง ต้นนี้เทพสายลุงจ้ะเทพสายลุง เทพสายลุงสามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาทอ่ะ สามร้อยบาท อ่ะเมื่อกี้ผมพูดราคาไหมพี่เศรษฐีเศรษฐีเมืองเพชรสองร้อยห้าสิบนะครับพี่สองร้อยห้าสิบเนาะอ่ะตอนนี้เทพสายลุงจ้ะอยู่ข้างกันสามร้อยบาทเทพสายลุงนะ แล้วก็จะมีโชคร่ำซำหน้าสวยต้นนี้กระถางห้าหลอดใหม่จี๊ดจี๊ดออกมาเลยจ้ะสวยเลยโชคล่ำซำกระถางห้านิ้วครับพี่ นี่หน้าสวยหลอดใหม่ด่างออกมาเลยหลอดใหม่ด่างเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวผมกด กองสูบน่าจะแดดนะมีแสงแดดเนาะ นี่โชคล่ำซำ สามร้อยบาทครับพี่สามร้อยบาทนะสามร้อยบาทโชคล่ำซำหน้า ด่างพาสเทลเขาเรียกว่าด่างพาสเทลหน้านี้หน้าแบบนี้นะครับพี่สามร้อยบาทหลอดใหม่ก็ด่างนะจ๊ะกระถางห้านิ้วไม่หลุดเลยจ้า เดี๋ยวดูกันค่อยๆดูไปให้เมย์ค่อยๆดูไปเนาะ ตอนเช้านี่ก็ต้องจิบแฟแลบอลให้จิบแฟแลบอลเดี๋ยวผมพาทัวร์มีอะไรบ้างเราจะไม่รีบเราจะไม่รีบ <laughs> ต้นนี้เป็น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อลูกไม้ผ่า อ่ะมานีล้อมเพชรหน่อครับพี่มานีล้อมเพชรหน่อต้นนี้นอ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 ใบใหม่ด่างสวยฮาร์ปเคิงฮาร์ปครึ่ง นี่มานีล้อมเพชรต้นนี้เป็นหน่อนะพี่เป็นหน่อแล้วนี่นะ มานีล้อมเพชรหน่อมานีล้อมเพชรหน่อใบใหม่ ด่างฮาร์ปครึ่งเลยด่างฮาร์ปครึ่งเลยอ่ะ ต้นนี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่มณีล้อมเพชรหน่อนะหน่อนะแบ่งให้สามร้อยห้าสิบจ้ะใบใหม่ใบนี้เลยด่างสวยฮาร์ปเคิงฮาร์ปครึ่งไม้แยกหน่อจ้ะไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อ บาทมีหัวมีเขี้ยวไปจ้าเอาไปเลี้ยงสวยๆกันเลยโตไวสวยโตไวมณีล้อมเพชร หน้าชมพูนะจ๊ะหน้า original สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ นั้นนะเมืองนนท์ตัวนี้ อ่ะตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ทับทิมทองจ้ะทับทิมทอง ทับทิมทองด่างสวยๆทุกใบเลย นี่ฟอร์มกระถางสี่นิ้วนะจ๊ะสี่ใบสวยๆด่างทุกใบไม่มีหลุดแม้แต่ใบเดียวครับพี่ทับทิมทองต้นนี้แบ่งให้สองร้อยห้าสิบจ้ะสองร้อยห้าสิบ ทับทิมทองเออสามอ่าสามทอสามทอนะพี่สามทอไม่ใช่สามทอสามทอสามทอทับทิมทองเนาะอ่ะหน้าสวยๆด่างสวยๆจ้ะ หน้าสวยๆด่างสวยๆสองร้อย ห้าสิบบาทนะจ๊ะทับทิมทองนะครับผม แล้วก็มีณเมืองนนท์ครับพี่ณเมืองนนท์หน้าหวานหน้าหวานหน้าหวานนี่ณเมืองนนท์หน้าชมพูหวานหน้าชมพูหวานหน้าชมพูหวานสามร้อยบาทนะครับพี่หน้าหวานเนาะสามร้อยบาทหรือใครชอบหน้าแผงหน้านี้จะเป็นหน้า เขียว เขียวเขียวขาวเดี๋ยวเขาจะมีชมพูมีส้มมาตอนโตนะพี่มีชมพูมีส้มมาตอนโตเนาะสามร้อยบาทเช่นกันจ้ะณเมืองนนท์นะพี่ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ ต้นนี้เป็น อ่าลูกไม้ผ่าครับพี่หน้าทองแบ่งต้นนี้แบ่งต้นนี้ลูกไม้ เป็นลูกไม้ผ่านะจ๊ะลูกไม้ผ่าใบใหม่ล่าสุด ใบนี้เปิดหน้าทองเลยจ้ะสวยๆเลย ลูกไม้ผ่าหน้าทองนะพี่หน้าทองเนาะตัวนี้แบ่งสามร้อยบาทจ้ะ ลูกไม้ลูกไม้ด่างผ่าหน้าทอง นี่ หน้าสวยๆกันเลยครับพี่ฟอร์มฟอร์มใหญ่นะพี่ดูต้นข้างๆนี่เล็กไปเลยนะต้นต้นใหญ่นะพี่ไม่เล็กนะครับพี่ต้นนี้เนาะมือผมเอื้อมไม่ถึงไม่อะไร <laughs> อ่ะสามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาทลูกไม้ผ่าหน้าทองสวยๆจ้า แล้วก็มีไม้ใหม่อีกต้นที่จะอยากนำเสนอครับพี่เสตามาลามาที่พี่เคยได้ยินกันไหมครับ เคยได้ยินไหมนี่ เป็นหน้าน้องเป็นหน้าตาแบบนี้เขาจะด่างทองเช่นกัน นี่พี่ดูใบนี้สะโพก ไอ้ขอบใบด่างทองนะพี่ชื่อว่าเสตามารามาศแล้วก็หลอดใหม่ด่างทองมาแล้วจ้ะ อ่ะให้ดูหลอดนะพี่เหลือง เหลืองทองอร่ามแท้แลตะลึงกันมาเลยทีเดียวเชียวฮันนะอ่ะ ชื่อว่าเสตามารามาศนะครับพี่เสตามารามาศแบ่งที่ สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะสามร้อยห้าสิบเสตามารามาศหลอดใหม่ด่างเหลืองทองมาเลยจ้ะ ไม้ใหม่ไม้ใหม่ เดี๋ยวถ้าพี่ถ้าพี่บอกว่าเอ้ยชื่อจำได้ไม่ต้องกลัวนะพี่ผมเสียบป้ายชื่อไปให้ต้นไม้ทุกต้นที่พี่เอฟเนาะ ทุกต้นเลยทุกต้นเลยจะได้แบบว่าไปถึงก็เสียบป้ายชื่อไว้เลยจะได้ไม่ไม่ลืมกันนะพี่ว่าไม่ลืมชื่อกันเนาะผมเสียบไปให้ทุกต้นเลยนะครับอ่ะ แล้วก็มีอ๋อนี่ก็เศรษฐีเมืองเพชรครับพี่หน้าสวยๆเนาะ เศรษฐีเมืองเพชร เศรษฐีเมืองเพชรไม้อาจารย์ปอคนที่เอ่ออาจารย์ที่ทำเกาะเกร็ดเช่นกันครับพี่ทำนะ ไม้หน้าสวยๆแบบนี้ออกมานะอ่า สองร้อยห้าสิบบาทจากเศรษฐีเมืองเพชร แล้วก็มีทางด้าน ทางด้านทางด้านนู้นอีกสักหน่อยแล้วกันนะพี่เนาะ เหมือนผมจะเห็นอะไร แวบแวบว้าวว้าว แวบแวบว้าวว้าว โอ้ดาเด้กระถางห้า รักเลยรักเลยรักเอยจ้ะพี่รักเอยรักเอยหน้าสวยเทพๆนี่สะท้อนแดดกันหน่อยรักเอยครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะสามร้อยห้าสิบบาท รักเอย รักเลยก็แล้วกันฮันนะสามร้อยห้าสิบครับพี่สามร้อยห้าสิบรักเอยฟอร์มกระถางห้านะจ๊ะพี่กระถางห้าเนาะ ฟอร์มกระถางห้านิ้วฟอร์มกระถางห้านิ้ว นี่หน้าสวยๆรักเอยรักเอยรักเอย สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะสามร้อยห้าสิบหลอดใหม่มาแล้วด้วยหลอดใหม่มาด้วย สวยๆกันเลย ด้านนี้เป็นเก้าทับเก้าทับใหญ่กระถางห้าครับพี่เก้าทับใหญ่กระถางห้าหน้าสวยนะมีหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่ก็ด่างนะจ๊ะหลอดใหม่ ด่างไม่หลุดไม่หลุดจะรับประกันให้เลยเก้าทับ ลบละครั้งชนะร้อยครั้งเพราะเรามีเก้าทับพันนะสามร้อยบาทจ้ะพี่สามร้อยกระถาง ห้านิ้วห้านิ้วหลอดใหม่ก็ด่างหน้าสวยเชียวเก้าทับเก้าทับสามร้อยบาทครับพี่ฟอร์มใหญ่ๆ ด่างสวยๆหน้าสวยๆกันเลยจ้ะเก้าทับเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่สนใจคลิปไหนก็สามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมโทรศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดนะครับผม อ่าเดี๋ยวมีแอดมิน น้องก้อยรับสายรบกวนพี่ที่จะ add ไลน์รบกวนโทรมาก่อนที่พี่บางทีเดี๋ยวถ้าถ้า add ไลน์แล้วฝั่งผมไม่ได้ add ด้วยเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นกันเนาะ แล้วก็สี่ทุ่มห้าทุ่มโทรมาได้เลยครับพี่ผมนอนดึกกันนะผมนอนกัน อ่าเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณนี้นอนดึกกันทุกวันเลย อ่ะอ่ะแถมท้ายหน่อยสักหน่อยสักหน่อยก่อนลงเยี่ยมตะวันครับพี่เยี่ยมตะวันเยี่ยมตะวัน เยี่ยมตะวันเยี่ยมตะวัน นี่เป็นบอนกาบป้ายแดงจ้ะพี่บอนกาบป้ายแดงเนาะเยี่ยมเยี่ยมตะวันเยี่ยมตะวัน สองร้อยบาทจ้ะสองร้อยบาทเยี่ยมตะวันแดงแดงฉ่ำๆสวยๆจ้ะแดงแดงฉ่ำๆสวยๆ เออ มันจะไม่เชิงกาบเหมือนเทพสายลุงมันจะมีแข้งเนาะเขาเรียกว่าเป็นแข้งแล้วกันเป็นแข้งมันจะไม่เชิงกาบเหมือนพวกเทพอักษราพวกเทพสายลุงเนาะเป็นแข้งเป็นแข้งเยี่ยมตะวันจ้ะ สองร้อยบาทสวยๆอ่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ